ครับสวัสดียามค่ำครับช่องเบลล์ลายไทยครับผมก็มาในรอบเย็นรอบค่ำนะพี่ พระโบราณของเก่าสะสมนะครับ มาในรอบค่ำเลยครับด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินทร์นะครับ จากเมื่อเช้านี้มีมี เอฟ ซี ถามบอกว่าหลวงพ่อเงินมีอีกไหมนะครับวันนี้ผมเอามาเต็มสูบเลยนะพี่ช่วงเย็นครับหลวงพ่อเงินสมเด็จต้องมาแล้วครับพี่ เอฟ ซี ถามถึงเยอะมากครับแล้วก็พระเก่าๆครับ ก็เดี๋ยวรับชมครับรายการแรกผมนำเสนอเป็นพระกุก่อนนะพี่เนาะอ่ะพี่รับชมครับ อ่า ด้านไหนเป็น <laughs> ดูไม่ออกเลยนะพี่ฝั่งไหนเป็น เป็นพระกุครับพี่เก่าๆเป็นพระตัดเนาะพี่เนาะ พระตัดอยุธยาหรือเปล่าดูนะครับหรือตัดกำแพงเพชร เป็นของเก่านะครับพี่ นี่ครับ ช่องผมยังมีคนติดตามต่อเนื่องครับพี่ก็อย่างน้อยมี สองร้อย สามร้อย คนพี่ที่รับชมผมอยู่นะครับใน หนึ่งพัน กว่าคนครับก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่ครับพี่ รายการที่หนึ่งผมขอที่สองร้อยบาทพี่เป็นพระกุนะครับยังไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ ดูยากด้วยนะครับ รายการต่อไปครับเป็นอ่า เป็นเหรียญ เหรียญสมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีครับนี่คือเหรียญ อ่าสมเด็จ ปีอะไรเอ่ยปีหนึ่งกว่านะพี่ปีหนึ่งเจ็ดครับพี่ดูนะครับ เหรียญปีหนึ่งเจ็ดผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่ รายการนี้ถือว่าสวยมากครับดูนะครับคมกิฟ ดูนะครับ สมเด็จนะพี่ก็ ถือว่าเป็นสุดยอดเกจิครับเป็นปีหนึ่งเจ็ดครับ รายการนี้ก็ขอที่สามร้อยบาทเป็นรายการที่สองครับพี่ต่อไปเป็นรายการที่สามครับมารายการที่สามมาเป็นหลวงพ่อคูณพี่ดูนะครับนี่คือหลวงพ่อคูณเหรียญสวยๆแบบนี้เลยครับ ดูครับดูเนื้อหาสาระครับ ด้านข้างด้านอะไรต่างๆครับพี่พระเนี่ยให้มีมิติการเป็นพระแท้ไว้ก่อนครับหลวงพ่อคูณ ปุริสุทโธนะครับไม่ใช่แท้เฉพาะพระเหรียญนะพี่หลวงพ่อเงินสมเด็จอะไรเนี่ยเราก็ดูได้เหมือนกันนะครับดูครับเป็นปีสามเจ็ดผมขอที่สามร้อยบาทพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์ใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆนะพี่ดูนะครับ ค่อนข้างสวยและน่ารักมากครับ อ่ะ มิติการเป็นพระแท้พี่ดูสมเด็จด้วยครับไม่ใช่ว่า พระใหม่ๆหลวงพ่อคูณ อ่าพี่ดูนี่ก่อนพระวิธีการดูเนี่ยเราดูยังไงให้ให้ดูให้เก๊ไปก่อนเลยนะพี่พระนะครับ ดูให้ไม่ชอบไปก่อนเดี๋ยวรักเรื่องรักเนี่ยมาที่หลังครับพี่ ถ้าเราดูไม่ชอบแล้วเนี่ย แต่เรายังรู้สึกชอบอยู่ ความรู้สึกของเราเนี่ยจะฝืนตัวเองไม่ได้นะพี่ถ้าเราชอบนะครับก็ ชอบก็คือชอบครับพี่เหมือนเรา อ่า มัน มันเขาเรียกว่า เราไม่สามารถกลับความรู้สึกตัวเองได้นะพี่เนาะ อ่าพี่ดูครับนี่คือสมเด็จ วัดระฆังพี่ดูเนื้อครับ ใครชอบเนื้อมันๆเก่าๆแบบนี้แบบผมนะครับก็ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมเก็บไว้นะอนุรักษ์ไว้พี่ก็ยามที่ไม่มีพระเนี่ยผมปล่อยหมดเลยครับพี่เดี๋ยวดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวมันครับพี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทครับเอาแบบนี้เลยนะครับแหม ห้าร้อยบาทครับเป็นรายการที่สี่ครับต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับพี่ มาเก็บเก็บไว้ไม่ต้องเก็บครับพี่ นี่คือ ชินราชครับ ของเก่าของอ่า พิษณุโลกครับน่าจะเป็นปีหนึ่งห้านะพี่เนาะเป็นของเก่า รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทครับใครชอบสามารถปิดได้เลยพี่เป็นรายการที่ ห้าครับต่อไปเป็นรายการที่หกครับพี่ หกมานี่เป็นอ่าหลวงปู่โต๊ะ มีคนถามเยอะเอาหลวงปู่โต๊ะนะครับก็ รายการนี้ผมขอที่แปดร้อยบาทครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ เหรียญกิฟเลยพี่ดูนะครับ ปีหนึ่งสองครับเหรียญกลมเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับดูนะครับมาพร้อมเหรียญหลวงพ่อคูณเลยครับ บาทน้ำมนต์เหมือนกันครับพี่ เส้นขนแมววิ่งควงเต็มเลยนะครับ เหรียญนี้ยังไงก็ดูง่ายครับพี่ ใครดูปลอมไม่ต้องปิดนะพี่แต่ว่าถ้าใครดูดีเอาเลยพี่ ครับเหรียญเนี่ยผมพูดตรงเลยนะว่าถ้าใครชอบเนี่ยอยู่ที่คนชอบนะบางคนดูบอกว่าเหรียญไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยแต่บางคนบอกเหรียญนี้ดีแล้วสวยมากและคมมาก ครับ เรื่องเก๊แท้ช่องผมเนี่ยไม่ไม่การันตีนะครับแล้วก็ ไม่สามารถการันตีได้เพราะผมไม่ใช่เซียนนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นแต่ว่าถ้าดูให้ชัดให้คมเนี่ย ได้ครับพี่ อ่ะเป็น ของเก็บเก่าของคุณคุณตาที่ผมได้มาในยุคแรกๆครับ เป็นรายการที่ หกครับต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับพี่ เจ็ดมาเป็นซุ้มกอพี่ดูให้ดีนะครับองค์นี้จัดว่าสวยมากๆครับซุ้มกอครับ เนื้อละเอียดและเนื้อละมุนมากครับ แบบนี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะพี่ ก็ ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทนะพี่องค์นี้สวยมากครับดูครับนี่คือซุ้มกอสภาพสวย ข้างไม่มีกระหนกเนื้อแน่นมากครับ นี่คือพระสภาพพระกุครับคราบกุยังอยู่คราบลาขึ้นครับ ดูนะดูมิติความเป็น พระแท้พระเก่านะพี่เนาะก็ดูง่ายๆครับ ดูนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดมาเป็น ดูนะครับ เป็นพระสามพี่น้องครับพี่ดูครับเป็นพระกุเก่าแน่นอนครับเลี่ยมเดิมผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับใครมีโอกาสแล้วปิดเลยพี่ พบโอกาสดีๆแล้วช่องผมนะครับ อ่ะพี่ดูครับ ก็ เป็นรายการที่แปดครับก็สี่ร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับ เหรียญในถึงศึกต้องมีมิติการเป็นพระแท้ครับลำพูนจังหวัดลำพูนครับนี่คือเหรียญครูบาศรีวิชัยเหรียญรุ่นแรกนะพี่เนาะ รุ่นหนึ่งครับใครชอบเหรียญนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับรุ่นแรกเลยครับ แล้วก็รับประกันแท้ทุกกรณีนะพี่ดูนะครับเลขหนึ่งตอกแบบนี้ครับ รุ่นหนึ่งครับมีหลังยันครับพี่ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับ เอฟ ซี ถามเยอะมากครับพี่ดูนะครับ อ่ะมาแล้วพี่มาให้ทันนะครับองค์นี้ผมขอที่แปดร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่คือวัดบางคลาน อ่า พิมพ์ขี้ตานะพี่เนาะ อ่า น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายใหญ่จมูกโตครับดูนะครับ ใคร ดูแล้วเข้าตา พระเข้าตาพระชอบนะแบบนี้เนื้อมันเนื้อเก่าเนื้ออะไรว่ากันไปครับพี่ ก็ถ้าชอบปิดได้เลยครับ อ่า เป็นรายการที่สิบครับ ต่อไปสิบเอ็ดครับพี่ สิบเอ็ดมาเป็นนี่เลยครับดูนะครับ อืม เป็นพระพุทธครับข้างล่างเป็นวัดอะไรเอ่ย วัดพระนอนเหรอ วัดพระนอนจักรีอ่าพี่ดูนะครับ อ่าหลวงพ่อพระแก้วนะครับ อ่าเป็นชื่อเรือเลยนะพี่พรพระแก้ววัดพระนอนจักรีนี่ครับ เรือดังเรือดีครับ ก็ อ่าพรพระแก้วนะครับเขาเรียกว่าพรพระแก้ว วัดพระนอนจักรีครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทพี่มาแปลกๆเพิ่งเคยเห็นนะ เป็นรายการที่ ครับรายการต่อไปเป็นพระปิดตาครับพี่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ นี่คือปิดตาองค์มันๆเก่าๆ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพระองค์เนี้ย มี เอฟ ซี ปิดแน่นอนครับเพราะว่าเป็นพระเก่า พระเนื้อจัดแบบนี้ด้วยครับพี่ดูครับ รายการนี้ผมขอที่ แปดร้อยบาทพี่นี่คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดบานสูงครับเนื้อลงรักน้ำเกี้ยงครับพี่มีรักดำรักน้ำเกี้ยงลงชาติมีนะพี่ลงรักลงชาติลงทองก็มีครับ ก็มีหลายอย่างแต่เนื้อแบบนี้ผมบอกเลยว่าพี่ไม่ได้เจอเจอกันง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ปิดองค์นี้จะไปปิดองค์ไหนครับพี่ ยากครับ นี่ครับต้องเป็นพระบ้านๆจริงๆถึงจะมีนะพี่ดูนะครับ เป็นรายการที่สิบสองครับต่อไปสิบสามนะพี่ดูนะครับสิบสามเป็น หาดูยากมากพี่ดูนะครับมวลสารเพียบครับนี่คือขุนแผนครับวัดบ้านกลางกูบ้านกลางองค์ใหญ่องค์น่ารักครับ เนื้อเม็ดแร่มวลสารจัดจ้านมากครับ ดูนะครับรายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับดูให้ชอบก่อนนะครับ พระองค์นี้ถ้าแกะคราบดินคราบกูออกเนี่ย ผมเชื่อว่าสวยที่สุดในบรรดาพระครับพี่ ดูให้ดีนะครับ ศิลปะดีมากการวางมือวางไม้ใบหน้าใบตาคมชัดเจนครับดูนะครับคมแบบไหนพี่ดูครับ ขนาดคราบกุติดยังมีให้เห็นครับพี่ดูนะครับตาโปนออกมาเลยนะพี่ดูครับดูใบหูครับ นี่คราบกุติดนะครับพี่ อ่ะ ราคานี้ผมถือว่าเบาจริงๆนะ เจ็ดร้อยบาทถือว่าเบามากๆครับพี่ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ดูครับ จอบเล็กมาแล้วพี่ดูนะครับ มาแล้วจอบเล็กนะครับ นี่คือจอบเล็กวัดบางคลาน ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์จอบเล็กครับ ต่อไปเป็นพระสายเหนือครับพี่ อ่ะ หลวงพ่อเงินเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าของผมมาแต่ละองค์เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องปิดครับพี่พี่ดูสายเหนือนี่คือพระเปิมลำพูนมีคราบกุติด เดิมมาด้วยครับพี่พระเก่าเนาะพี่เนาะก็ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ หกร้อยบาทครับพี่กรอบเดิมเขาเลยนะครับต้องถามว่าเลี่ยมกี่โมงครับสีแดงกลายเป็นสีส้มครับพี่ดูนะครับ อ่าพี่ดูไว้นะครับใครเคยเห็นว่า เป็นของเก่านะตลับแบบนี้ถ้าเลี่ยมสีแดงๆเนี่ยคือเป็นรุ่นใหม่ๆนะพี่แต่ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยอายุอายุการของกรอบเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปครับพี่ แล้วพระองค์นี้อยู่ในกรอบนี้ครับ เดิมเลยนะพี่ก็ ราคานี้ผมถือว่าเบาจริงพี่หกร้อยบาทครับต่อไปเป็นพระกิ่งครับพี่มารวดเร็วทันใจครับ นี่คือพระกิ่งน่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับ ของเก่าเลยครับดูนะครับ พระกิ่งพระกิ่งต้องมีกิ่งอย่างผมว่านะครับอ่ะพี่ดูกิ่งของพ่ออะไรมีจานด้วยนะครับ จานมีด้วยครับพี่ดูจานเต็มเลยครับ รายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่พระกิ่งนะครับก็มีจานด้วยนะพี่นะเก่าๆรายการต่อไปครับเป็นเหรียญพี่ดูให้ดีครับนี่คือเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกครับไม่ได้เจอง่ายๆครับพี่ก็นานๆจะเจอเจอสักทีครับเหรียญนี้ตอกโค้ดลึกมากครับ สุสานไตรลักษณ์เป็น พระปีหนึ่งกว่าแน่นอนครับรายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทแล้วกัน รายการต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน บางคลานมาเป็นพิมพ์ขี้ตาเนื้อจัดเก่าครับ โบราณเก่าเนื้อจัดเก่าๆครับรายการนี้ใครชอบผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ นะครับ ของดีของเบาของราคาถูกก็เรียนเชิญครับพี่ด้านนี้ครับ รายการต่อไปครับ อ่ะ ผมไม่มีการต้มตุ๋นหรือว่าอะไรนะพี่ไม่มีการว่าเอาพระราคา นี้มาขายอีกราคาหนึ่งหรือว่า เอ่อพระไม่ดีอะไรมาขายราคาพระแบบนี้ผมรับรับเข้าด้วยนะพี่ถ้าใครมีนะครับลักษณะแบบผมนะ พี่ดูครับดู เนี่ยครับ ต้องมีมวลสารตัวที่ผมต้องการนะครับในช่องผมในรูปแบบของผมนะครับถ้ามีแล้วผมชอบนะผมมีจุดพิเศษดูแต่ผมอ่าดูของผมนะในรูปแบบของผมครับก็ ใครชอบ อ่ารายการนี้ผมขอที่ แบ่งเลยนะพี่ห้าร้อยบาทแล้วกัน ช่องถ้าแบ่งกันจริงๆนะผมนะผมบอกว่าถ้าแบ่งจริงเนี่ยราคาเนี่ยต้องแบบนี้ครับพี่ ไอ้พันร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นพระกันคนละอย่างคนละเกรดนะพี่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้อยสองร้อยนะผม คิดว่าตีพระค่าพระเนี่ยต่ำเกินไปแต่ถ้าแพงๆมากเกินไปกำลังซื้อก็ไม่ไหวราคากลางๆแบบนี้แหละพี่ดีนะครับ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอยู่ประมาณนี้ครับตรงนี้ขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ ดูนะครับถ้าไม่ใช่ของฝากผมไม่เคยตีแรงนะพี่ แล้วดูพระช่องผมซะด้วย พี่ดูเลยครับ นางพญาองค์นี้ไม่ปิดได้ไงครับพี่ดูนะครับ นางพญาขอที่สี่ร้อยบาทแล้วกันเบาๆไปเลยนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับต่อไปยี่สิบสองครับพี่ดูนะครับยี่สิบสองเป็นล็อกเก็ต พระครูวิบูลย์นะครับดูนะครับ ล็อกเก็ตพระครูวิบูลย์ รายการนี้ขอที่ สามร้อยบาทครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นยี่สิบสามครับยี่สิบสามไข่ยุงเพียบพี่ดูนะครับองค์นี้ไม่ปิดไม่ได้นะครับ ต้องปิดก่อนแล้วครับเป็นองค์แรกๆเลยครับ ดูนะครับ องค์นี้ใครมาเปิดเจอเนี่ยผมบอกว่า มีปิดแน่นอนครับ เขาเรียกว่าสะดุดตานะพี่เนาะ รายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับดูนะครับ รายการต่อไปครับ อ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมันๆเก่าๆจัดๆแบบนี้ใครชอบ พี่ดูนะครับใครชอบรายการนี้ผมขอที่หกร้อยบาทครับพี่ หลวงพ่อเงินเนื้อเก่าๆจัดๆนะครับเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ต่อไปเป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าก็เป็น อ่าพี่ดูครับ นี่คือ หลวงพ่อโสธรครับเก่าๆเดิมๆจัดๆนะครับ ดูนะครับหลวงพ่อโสธร ใครชอบพระสภาพใช้แบบนี้ก็สองสี่กว่าแน่นอนลึกๆครับ ขอที่ สี่ร้อยบาทแล้วกันพี่ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จครับมาต้องมาสู้เขานะสมเด็จเนี่ยเราต้องจัดอยู่แล้วครับพี่ แบบนี้ไม่จัดได้ไงครับดูพี่ดูเนื้อซะก่อนครับ รายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่รายการนี้นะครับดูมวลสารเพียบเลยพี่หนอนต้นปูไต่เพียบครับ แล้วพระอ่าแบบนี้เพิ่งอ่า อ่า เพิ่งเจอนะพี่ไม่ค่อยได้เจอนะพิมพ์ฐานแซมแล้วมีแบบนี้ด้วยนะ ดูนะครับ รายการต่อไปครับ ไหลไปจะหลับไปนะแม่ เพลียเหลือเกินครับพี่ดูแพ็คของแพ็คอะไรครับวันหนึ่งแพ็คหลายกล่องนะพี่ ส่งสลิปให้ลูกค้านี่แทบไม่ทันครับเวลาแทบไม่มีครับรัดตัวมากครับพี่ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับเป็นจอบครับ เผื่อใครไม่ทันอ่าเมื่อเช้านี้เนาะมี เอฟ ซี ไม่ทันนะครับ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูพระลีลายืน นี่คือลีลายืนเนื้อเก่าๆนะครับ เป็นของดีของเก่า สวยเก่ามากครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่ ฮะ ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นยี่สิบเก้าครับพี่ สมเด็จต้องมาครับพี่ดูครับ สมเด็จปึ๊กๆทั้งนั้นครับ อ่า ยี่สิบแปด องค์นี้ผมขอที่ ขอที่ เจ็ดร้อยแล้วกันพี่ ดูนะครับ เอฟ ซี โทรแล้วนะครับ หลายท่านแล้วครับพี่ เจ็ดร้อยบาทครับดูนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบครับ หลวงพ่อเงิน ดูให้ดีครับ นี่คือฐานหนาหน้ายิ้มครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ บี พิมพ์สองครับ พิมพ์มือรองเนาะพี่เนาะ ใบหน้าใบตาก็น่ารักดีครับ เก่าเดิมเหลือเกินครับ ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ อ่า หกร้อยบาทแล้วกันพี่ ฐานหนาหน้ายิ้มครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ ของฝากไม่ได้ฝากแน่นอนครับ ก็สนุกครับพี่ รับชมกันแบบสนุกนี่คือ อายุ แหมมองไม่ค่อยชัดนะพี่ อายุแปดสิบสองปีครับ เป็นปีศูนย์สาม หลวงปู่เนี่ยถือว่ามี พรรษาสูงมากนะครับ อ่ะ หลวงพ่อแดงครับรายละเอียดอันนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ ต่อไปครับ อืม เป็นนางพญาก่อนนะครับ นี่คือนางพญาเก่าๆ นางพญาใครชอบนะครับพี่ รายการนี้ใครชอบผมขอที่ ห้าร้อยบาทแล้วกัน นางพญานะครับ ปิดท้ายด้วยรายการนี้ครับ เอฟ ซี โทรตามผมแล้วนะครับพี่ เอาแล้วนะครับ อ่ะ ปิดท้ายด้วยรายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครชอบใคร อยากได้รับความโชคดีจากผมนะครับ ก็องค์นี้เป็นทางเลือกครับพี่ นี่คือผงสุพรรณครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมขอจริงนะพี่ ก็เก็บมานานนานนะพี่ กว่าจะ นำมาไลฟ์ได้นะครับ อืม ครับผมก็หมดเวลาครับพี่ วันนี้ก็ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ก็ธนาคารโอนตามนี้ได้เลยครับพี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้รับชมผมยังมีความสุขครับ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ